ไปเรื่อยๆครับนั่นนะ
เนี่ยไปเลย
โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบางเสียงโอ้โหนะโอ้ย โอ้ย โชค
ไปแบบไม่มีการก่อน
มาหรือยังมาหรือยังครับนะมาหรือยังเดี๋ยวมาตัก ก๊อกสามก๊อกสี่แล้วครับนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ มีลมแรงๆครับลมยิ่งมีปลากินดีเหลือเกิน โอ้ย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  โอ้ยไปเลยโอ้ย มาแล้วครับ มาแล้วเสียดใหญ่ เสียดกระโฉม เสียดกระโฉม ขาวๆมาแล้วครับนะแวบๆแวบมาแล้ว รอรู้ครับว่ามีตัวอะไร รอรู้ครับ ชม
ก็มา
ชมมาชมชม
5 โลตอนนี้
5 โลได้ครับโอ้5 โลจริงไงเฮ้ยตู้โง่หลานตันทั่วเลย โอ้ย
ก่อนครับเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยนะฮานะ
ก่อนครับเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้นะไอ้นี่นะ
กลับมาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
แรก
เอ้ยมาแล้วนะ
เอามันใจข้าวบ้าน
เกี่ยวคอ
อย่าเลือกเลย
โอ้ย ถูกแล้วครับโอ้อีกแล้วครับตอนนี้ครับนาละ หมายเด็ดหมายเด็ด
ชอบเลยอ่ะ
ข้าวตีไปแล้วเรือ
เรือลงเลย
มารอดูมารอชมครับนะนะ ยกวับโอ้โหมากันเรื่อยๆครับนะนะนี่หัวก็จัดไหนพี่บอลช่วยหน่อยฮะนะ นี่ฮะเสียดนะครับเสียดเดี๋ยวทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ เป็นไงแล้วข้างหลัง ย้อนเป็นไง มาครับนี่ครับปูเบ็ดไปแล้ว เลยนะจ๊ะเสียดไหม เจอกันแล้วเหรอครับ โอ้สวยสวย สวยสวยนะ สวยสวยครับนะเอาเอาโอเบ็ดมาแล้วครับแจ้งเกิดแล้วครับ โอเบ็ดนี่คนแน่นอนจริงๆ
แจ็คดูแล้ว
เอามาดูแล้วครับทีนี้นะครับมันจะมีตัวไหม
ทีนี้มันกดล็อกแล้ว ส่งให้
เดี๋ยวจะทำมาหากินนะครับ เสียเยอะเลยครับใหญ่ๆ ใครสับไม่ดีผมถ่ายนี่ให้ครับ อีกนานไหมฮะไม่น่าจะนาน
ไม่นานครับผม
ขออยู่ข้างหลัง
ถือคันไปจักไอ้ไม่แจ็ค ต่อเหยื่อลอยอยู่ กินเฉย
ดูครับมาดูครับ
เป็นการพอที่ยึดเด็กกับแบ็ค
แหม
ตีกับเบ็ดตีกับเบ็ด
แล้ว
ลอยเยอะติดเลย
นั่นเห็นเยอะเลยไม่รู้ปล่อยแบบนั้นเลย
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วขาวมาแล้วครับขาวมาแล้วน่าจะโฉมครับโฉมหรือเสียครับ
ก็เสียใจนะครับ
โฉมหรือเสียครับ เออ มาแล้วครับนะ
ตายกับเพชรตัวเนี้ย
โอ้ไม่ได้อ๋อ
ต้องแล้ว
ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะครับนะ โฉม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 ใหญ่โฉมใหญ่ ดับ วับไอ้ระวัง สับเข้าหาเลยสับเข้าเออนั่นแหละปั๊บเออ โอ้โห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 ครับมานะโอ้
โอ้ย
ใส่ห้าตัวนี้ใส่ห้าแน่นอน
นี่ผมเล่นแบบนี้นี่
โอ้
ใหญ่มากครับ
ย
น่าดีป่ะ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยขาดรถเกิดมาปากแหก
ลูกที่บ้านตกลงอะไรกันไหนอ่ะ
ขาดรถขุดรถขาด ปากแหกไปเลย โอ้ย
สวยอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วครับนั่นนะ
มายังไง ตัดเตาได้เท้า เฮ้ยเขาว่าเด็ก สองตัวแล้วเหมือน เดี๋ยวที่กูนี่ไปตามที่ร้านนี่
มาแล้วนะนะ
พออยู่แต่มัน นี่ขออยู่ที่แบบนี้ ให้ไปเดียวไว้
บอลขึ้นก้อนพี่บอล
มาเลยเลย ออกกล้องเลย
นิ่มๆครับนะ
ไปได้
ตาเคยเนี่ยพ่อมัน
โอ้โหจะไปอีกรอบครับนะโอ้ไปอีกรอบโอ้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 นะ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 ยังไงดีนะนะ
เห็นด้วย
บางนี้อีกครั้งก่อน เออยอมได้เลยเว้ย เคล็ดเอวเลยดิ หย่อยเลยหนุ่มข้าวข้าวเลยมาแล้วครับนะ เราชมเลยครับตัวนี้ โฉมแน่นอน
มันไม่
เดี๋ยวตรงไหน โฉมเลยครับนะ เสียดโฉม
ช้าๆไม่ต้องรีบ ช้าๆ
ติดสัตว์ทางนิดเดียว
ช้าๆเข้ามามาไม่ต้องรีบ
เรียบร้อยนะโฉมตัวที่สองคนนี้
ครับ
สุดยอด ครับครับ
อันใหม่อัดกันท้ายครับอันใหม่อัดกันท้ายเลยครับ
เหลืออะไรครับนะ เดี๋ยวเพราะโอ้ย เดี๋ยวใบเป็ดหรือเปล่า
ไม่ได้เต้นตีอ่ะ จะก็มาเต้นเลย
ชอบก็ว่าขาด จะมาแล้วครับรอชมนะ มาแล้วครับนะ รอชมได้เลยนะครับ
โอมโดมโดม
ทริปวันนี้นะครับ มาแล้วครับนาน่าจะเป็นอะไรครับพี่ปอน
ฝาหม้อ
น่าจะฝาหม้อแล้วครับ
ฝาหม้อหุงข้าว
มา ขาวเถือะมาเลยครับนะ
ใจเย็นๆถึงแล้ว เดี๋ยวอย่ายก
ให้ดีดีดีจัดกันเรื่อยๆนะครับวันที่สองนะครับ
ไอ้กูไอ้เดี๋ยว ไปที่บ้านมั้ย
เช้า
เอาออกแล้ว
โอ้โหดูครับเป็นไงบ้างครับพี่เบส
บอกแล้วเดี๋ยวลงมือลงเป็นโดน
เหตุการณ์เป็นไง โอ้นี่ครับโปรเจกต์
ลงโดน
โอ้โหนะ เช้า มาไม่มาไปดิไปบอลเลยไปบอล โอ้โหโอ้โหนะไอ้ยา พอไปเลย
รถเป็นนั้นแค่มือเม็ดนี่
ไอ้
น้ำมันมีเลยเปล่า
ไอ้ มาแล้ว
ยัง
ปลาเลย โอ้ยเย้ยเว้ย
โชว์ตีก่อนโชว์
อย่าโชว์อย่าโชว์ มาเลยไม่ต้องโชว์ตะขอให้หน่อยครับ
มา
มาเลยนะ
เฮ้ยเลยเออมาตามตัวคนอย่างรักนี่มาแล้ว ตามตัวจัด
โอ้นี่พี่บอล
อ้าวเจ๋วพอดีเลย
ฉีกเลือกนะ
บับ บับ ไม่ดัน ตีรุดเลยไหมเอื้อ
มึงไงนั้นขึ้นแจ็คแล้วก็ปรับลากขึ้นมาแรงๆ
บับไม่ได้เดี๋ยว
จับไปไหม กูจับ หงายขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หงายขึ้นมา
เออ พันสายแล้วพันสายพันสายพันสายเดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม เอามา เอามาไปนี่กันได้มา
เอาฝ่ายนี้มันดูตุ้ยก็ได้ตุ้ยก็ได้ เว้น
ขึ้นมาขึ้นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เดียว เอ้ย
เล่นตัว
เรียบร้อยแล้วนะ
เหยื่อลงไป
จัดมันไปเรื่อยๆครับนะ โอ้เสียดใหญ่ครับ
เสียด
เกี่ยวกลางตัว เกี่ยวกลางตัว
น้ำมันโยก
ครับมาแล้วครับเสียดใหญ่เสียดใหญ่
ใหญ่ได้เลยวะ
ขาวไปแล้วครับนะ
อย่าตัวเรื่องเนี่ย
ลงแล้วก็จับปั๊บทันทีนะครับ
ตามน้ำมันเกี่ยวได้
เกี่ยวข้างเกี่ยวข้าง มาแล้วครับนะเสียดใหญ่เสียดใหญ่ร้อนจัดเต็มคาราเบลวันนี้
ตีหัวว่าน้องหัวรำคาญ
เอง ดูลมครับพี่น้อง ลมก็มาปลาก็กิน เอ้ย
โอ้คนมาแดงเลย
ลมก็มาปลาก็กินครับนะนี่จัดกันไปแล้วครับ มาแล้ว หนักคนเดียวครับนะ
ตายเลยครับ
ไอ้
ปลาสายแล้วครับปลาสาย
ไม่
ไม่ใช่เสียนะครับโอ้ยดูฟังเสียงนะครับนะ ปลายคันไปก่อนครับนั่นนะ
ได้ออกไปแล้ว
เรามาชมครับไม่ลงเลยครับนะ
โจ้มา
โอ้โห
เป็นแว่นด้วยดิเลย
เพราะมันกี่อะไร
ไอ้ลงมาไหนตาเล่มันเดี๋ยวขึ้นไปทางตัวเล่
ไอ้โอ้โห
เออนะมึง
จัดกันไปเรื่อยๆครับนะบรรยากาศ เนี่ย ตัวกั๊กใส่4 5 6 7 8 9
เลย
รอบกับคันใหม่
มาแล้วครับนะ
รอบใหม่คันใหม่
โอ้ ย เสียงเป็นไงบ้างครับผมปะ สายหน่อย เดี๋ยวผมสายพัน
ครับตามมาลงไปอีกแล้วแรงแรงแล้ว
โฉม
ผมหมา
ดูคนตายก่อนก่อน มันจะเละตาย
โฉม
ผมแน่นอน
โฉมแน่นอน
ปิดเลยพักแต่ไทยไหมนะปิดตกกลางเฮ้ยอย่าอั้นไปเบอร์เลยไปก็มาเป็นเลอยู่นั่นนะ
เดี๋ยวเจ้า
ผสม
เสียด
ประเสียดครับประเสียด
เสียดเลยสิ
เสียดเสียด
เสียด พ่อไปป่ะ เกี่ยวลักหมาหนูวางปืนนักเลย
ปิดนะ เดี๋ยว
โครงการปลาตัวแรก
อ๋อ
โอ้ยเรียบร้อยครับนะเก็บครับระวังได้เลย ครับนะดูกล้องดูผมเลยครับ โอ้โหนี่นะมาแล้วตัวแรก
เดี๋ยวเหลือปลาก่อนปลาขึ้นยัง
โอ้ยนานนะ
ตัวโลกลึงเล่นเอาถึงชั่วโมงแล้ว
เอาเสียงรอเลยครับนะ ปิดต่อไป นะ โอ้โหอินทรีนาหนา อินทรีนาหนา ตัวแรกเบิกเลิกได้ดี อินทรีนาหนา อินทรีนาหนา โอ้ยสุดยอดครับนานา
เกมมาแล้วครับจากเกม
มาก่อนเพื่อนนะครับเช้า
บอลจากที่ได้ยัง
สีเขียววะเนี่ย น่าจะโฉมครับ ไม่โฉมก็เสียดครับ
บอกกันนะไปอยู่ตายว่า
มาแล้วโอ้โห
โลบเลยนะ
กด
กดไหม
สีไม้มา
เออไปไหน
เช้าก็จัดครับนะ โอ้ย
ดีแต่ก็ตัวยาว ตีวิ่งแรกแล้ว
มาแล้วข้าวมาแล้ว ข้อเนี่ย
เอาเลย
มาแล้วมาแล้วโชว์มา โชว์มา
โอ้โห โอ้ยาวเลยว่ายาว
เสียดเลย โชมเสียดโชมโชมเสียดเสียด
โย
เสียด
เสียด
เกี่ยวข้างมาแบบนั้นเลย ปั๊บ
ดีอยู่นะ เหยียดแล้วไม่นอนนะกักไว้มันนอนนี่ดิ
จะมากเลย
มันไม่เข้าไม่ถือแล้วถือเลยเหรอ
ไม่ใช่
มันไม่เข้าเลี่ยมมัน
โอ้ย งัดเอา
จับบ้างนะเอาจับบ้างนะ
เดี๋ยวตีรุดเลยเลือดตายเดียวเลย
จับบ้าง
จับ
จับได้ยันจับได้
วิ่ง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 
จับได้ยัน
มันไม่เข้าเรียบ
เออมันนั่น
เข้าเรียบกล้องเรียบ
มา
ไม่เข้าเรียบมัน
เอ้ยตัวแรกช้าครับนะ ดัดไปก่อน